สวัสดีทุกคนขนุนแบบไหนไว้ลูกแล้วปัญหาเยอะครับผม ต้นไม่ตุยแต่ปัญหาเยอะนะครับผมนี่ครับ เราก็มาดูลักษณะนี่ พวกที่ติดพันนี้ครับติดเตี้ยพันนี้ฮะ ถ้าจะติดลูกเราไว้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปัญหาเขาจะเยอะ ปัญหาเขาจะเยอะอย่างไรครับผมคือ เขาจะนั่งดินเราต้องมานั่งรอง สองอาจจะเกิดท้องสนิมหรือเนื้ออาจจะเป็นแกนเป็นฝ้าวเป็นกระเป็นช้ำเลือดช้ำหนองได้ครับการไว้ลูกติดต้นพันนี้เนี่ยปัญหาเขาจะเยอะแต่ว่า ไม่ส่งผลกระทบต่อต้นนะครับ ถ้าใครอยากไว้ก็ไว้ได้แต่ว่าปัญหาเขาเยอะแน่นอนนะครับก็มาแชร์คลิปสั้นๆครับลมแรงครับ ถ้าไว้ลูกระดับนี้ขึ้นไปครับเนี่ย ก็กำลังจะดีฮะแต่วัดแบบนี้ไม่ส่งผลไว้ปัญหาเขาจะเยอะครับทุกคนเราต้องมาแต่งออกปุ๊บ โอเคครับคลิปสั้นๆครับนี่ครับ